ก็อย่างที่บอกไปขอบคุณมากนะคะ งานวันนี้ก็มีความสุขอิ่มบุญ แล้วก็รู้สึกอย่างที่พี่นายพูดคือเติมเต็มความรู้สึกใจ แล้วก็เติมเต็มของน้องที่เป็น
จะเอาไม้ไหมอยู่นี่
รูมาติกเนี่ยนะคะก็อยากอ้าวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ยังไม่เลิกอีกนี่อุตส่าห์ซีเรียสนะเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆแล้วกันค่ะคงไม่มีคำด่าคำใดที่จะ
ไม่มีคำด่า ไม่มีคำด่าใครเขา ดูว่าดูตรงไปแล้วทำไมตรงอยู่ได้กลิ่นโป๊ะดังมาก
ไม่มีคำใดที่มันจะเทียบคำนี้ได้ขอบคุณน้ำใจที่ทุกคนให้ที่ให้ให้แพนมาแล้วก็มอบให้น้องๆที่เป็นรูมาตอยด้วยขอบคุณมากๆค่ะยังไงแพนก็ยังอยู่ถึงงานเลิกแล้วก็ต่อไปเป็นวงที่มีคุณภาพทั้งหมดนะคะอยากให้ทุกคน เอ เอฟ ที่ยังไม่เคยเปิดหูเปิดตาดูคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ได้ลองดูกัน
ของคนจริง
คือแล้วทุกคนจะรู้ว่า
อ่ะ
และทุกคนจะรู้ว่า
ไปให้เสร็จอ่ะ
ชาวร็อกที่นี่ว่ามันมากอยากให้ เอ เอฟ ได้ลองดูว่าชาวร็อกเขาเป็นยังไงกันนะคะแล้วก็อยากจะให้มาสนุกกันให้เป็นกำลังใจอย่างนี้จนงานเลิก ได้ไหม
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านนะครับปรบมือให้ตัวเองด้วย
ไม่ได้ได้ได้อันนี้อันนี้ซีเรียสซีเรียสจริงซีเรียสจริงวันนี้ผมขอบคุณจริงๆที่ทุกคนแบบช่วยเด็กเด็กอะไรนะเด็กไขข้อ
นะครับ
รูมาตอย
Arthritis Relief
ข้อไม่รู้ว่าโรคมันยากอ่ะชื่อโรครูมาตอยนะครับก็วันนี้วันนี้หลังเวที มีมีเด็กเข้ามาด้วยที่เป็นโรคนี้นะครับเห็นน้องเขานะฮะนั่งเขียนข้อความอยู่นะครับเกี่ยวกับความรู้สึกที่แบบวันนี้อยากจะมาพูดนะครับขอบคุณทุกคนวันนี้เขียนมาหลายบรรทัดมากแล้วก็แบบน้องเขาดูแบบ
ใช่ครับ
ดูน่าสงสารจริงครับยังไงก็อยากให้ทุกคนนะเฮ้ย บอกว่าซีเรียสเอ๊ะนะครับ ก็ยังไงอยากให้ทุกคน อยู่เจอน้องเขานะครับวันนี้ได้ได้ดูความรู้สึกของน้องเขาแล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันมันคุ้มค่าแค่ไหนกับกับสิ่งที่เราได้รับมาความสุขของคนคนหนึ่งแล้วก็ ความสุขที่เราได้รับเสียงเพลงจากพวกเราทุกคนในวันนี้ได้มาร้องให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้ได้ได้บุญได้น้ำใจร่วมกันวันนี้มันสุดยอดมากขอให้บุญสะท้อนกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าเลยครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณตัวแทนจาก เอ เอฟ ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสามนะครับอย่างที่ว่าแพนพูดนะครับยังมีศิลปินอีกมากมาย
ขอบคุณค่ะ ใช่คับข้างหนาแน่นอ่ะแน่เริ่มสลายตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตูดเลยนะ
วงต่อไปก็เชิญเช่นกัน นั่นไงหยุดนะ
หยุดนี้หยุด ใครออกไปนะวันใจคนละห้าสิบ
เออ
ยอมเหรอบวกคูณตามอายุ
ยอม อ่ะระหว่างช่วงเดี๋ยวในช่วงพักเรามีเรียกว่าศิลปินที่เราพูดไปตอนแรกนะครับที่มีการ
อ่ะ อ่า
เอาของมาประมูล
เอาของมาประมูล ตอนนี้นะคะมีของของชินชินวุฒิ ชินชินวุฒิ
นี่เสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับ
อ่าเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นเสื้อตัวนี้เนี่ยเรียกว่าผ่านการจักรแร้เปียกจากชินมาแล้ว
โอเค
<laughs> แล้วก็ลายเซ็นของชินชินวุฒินะคะ อันนี้ไปหาประมูลได้ทางเว็บไซต์นะ
โอ้ยไปไหนกันไปไหนกัน
ไปไหน
รอเล่นก่อนกัน
ไหน เนี่ยเหรออ่ะ
อ่ะ
ต่อมานะคะ มีของใครอีก
มีของโปเตโต้ครับ
ของ โปเตโต้ค่ะโปเตโต้เอาอะไรมาประมูล
นี่โปสเตอร์พร้อมลายเซ็น
ขอโชว์หน่อย ขอโชว์หน่อย อ่า โปสเตอร์อัลบั้มล่าสุดพร้อมลายเซ็นของพี่พี่วงโปเตโต
นี่ถือได้ว่า
้ ไปดูกันได้เลยนี่พี่เขียนว่าขอบคุณนะครับนี่อ่า
รวม รวมถึงนี่ครับจากแสดงเป็นต่อนะครับพี่อู๊ดพี่ป้องและพี่จีครับนี่มีรูปภาพมา
อ่า
สวยๆแบบนี้
นี่คือรูปที่พี่เขาวาดเองเลยหรือเปล่า ฮะแต่เป็นภาพที่สวยมากนะคะก็แล้วก็ฮะนี่ตำราอาหารเหรอ
เป็นตัวแทนมา ครับ
หรือว่าอะไร อ๋อ นี่พี่วอกพี่วอกทำเองนะคะ
พี่ว่า
พี่วอกเอามานะนี่นะคะเป็นสองภาพจากพี่วอกพี่เจี๊ยบพี
อ่าฮะ อู๊ด
่อู๊ด
เป็นต่อนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆครับ
เป็นต่อนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
รายละเอียดเราสามารถไปดูในเว็บไซต์ของเราได้
อ่ะเราว่าตอนนี้เครื่องกำลังคุกรุ่นคุกรุ่นแล้วแหละใครเขาอยากจะกลับไขข้อเขาไม่ดีก็ปล่อยเขากลับไป